สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนประกอบกับป่าดิบแล้งป่าดิบเขาป่าสนสลับกับทุ่งหญ้าและเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำปิงที่หมู่บ้านกองผักปิ้งตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นักข่าวพลเมืองทีมสตูดิโอตาแมวสาขาการพัฒนาส่งเสริมและนิเทศศาสตร์เกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้จะพาไปดูกิจกรรมของนักศึกษากับการสำรวจป่าและต้นไม้ใหญ่รวมถึงการเรียนรู้การปรับตัวในการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติค่ะ
เราได้ปลูกฝัง ให้เราเป็นคนรักธรรมชาติมากขึ้นครับ ทำให้เราลืมโลกที่เราเคยอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่เราอยู่ในอาคารครับเราได้เข้าใจว่าธรรมชาติทุกวันนี้มันกำลังแย่ลงครับและเราก็ต้องช่วยครับ
อาจารย์บรรจงคณบดีสถาปัตย์ ของมหาลัยแม่โจ้เนี่ยก็ได้มีการมาสำรวจต้นไม้ใหญ่มีทั้งไม้ยางไม้ยางแดงนะฮะซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่มีต้นไม้ใหญ่หลงเหลืออยู่ ก็เห็นว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงที่จะถูกตัดถูกบุกรุกทำลายเพราะว่ามันอยู่ข้างทางนะครับ กิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือการบูรณะเส้นทางศึกษาธรรมชาติปรับปรุงหรือว่าตกแต่งให้เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการทำสัญลักษณ์เพื่อที่จะสื่อความหมายให้กับเยาวชนคนไทยได้รู้จักที่จะมีการเดินป่าให้มากขึ้น การศึกษาระบบนิเวศพื้นที่ป่าต้นน้ำแม่ปิง จุดเริ่มต้นของสายน้ำแม่ปิงที่อยู่พื้นที่ป่าตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวที่อยู่ติดชายแดนไทยพม่า กลุ่มนี้ก็ไปดูสภาพป่าต้นน้ำแม่ปิงแล้วก็ได้มีการปรึกษาหารือกันว่าจะหาทางนะช่วยเหลือดูแลรักษาป่าและก็ฟื้นฟูสภาพป่าอย่างไร
วัตถุประสงค์ที่เราพาน้องๆปีหนึ่งมาเนี่ยนะครับเราต้องการให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับในวิกฤตการณ์จริงนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าภาวะภัยแห้งแล้งก็ดีนะครับป่าต้นน้ำเราถูกทำลายไปเยอะนั้นเมื่อเขาได้มาเห็นเนี่ยก็จะมาช่วยกันคิดกิจกรรมต่างๆนะครับว่าเราจะช่วยกันดูแลป่าต้นน้ำยังไงบ้าง เราจะใช้ทักษะความรู้ในวิชาชีพนักออกแบบเนี่ยของภูมิสถาปัตย์หรือสถาปัตย์เองเนี่ยรวมไปจนถึงกลุ่มเครือข่ายอย่างบิ๊กทีที่เรามาทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะขยายผลจากพื้นที่ตรงนี้นะครับให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาครับ ความสำเร็จก็เกิดจากความสามัคคีมีเป้าหมายร่วมกันที่จะช่วยกันดูแลพื้นที่ให้เป็นต้นน้ำที่สมบูรณ์หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศได้
ช่วงเวลาสองวันนี้ครับ ผม ได้มาเข้าค่าย ปันใจให้แม่ปิงครับเป็นค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับที่เราจะมาช่วยกันดูแลรักษาป่าโดยวันนี้เป็นวันที่สองครับเราได้มา ขุดทรายเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้แก่ชาวบ้านคนอื่นครับ
ทางกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำแม่ปิงเนี่ยก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะครับก็อยากจะขอพลังของทุกคนเนี่ยมาช่วยกันทำกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
นอกจากน้องๆ จะได้ทำกิจกรรมดีๆ มีความรักความเข้าใจในผืนป่าและต้นน้ำแล้ว วันที่ สามถึงสี่ มิถุนายนนี้ เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการร่วมกันปลูกต้นไม้ หนึ่งหมื่น ต้นด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทย พี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ